ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วยจัดการให้ อย่างน้อยก็มาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ถ้าเขามาก็ดี ถ้าเขาไม่มาก็ไม่เป็นไร ฉันก็หาใหม่ อ่า แล้วก็ยืดหยุ่นตัวเอง ไม่ต้องไปตัดสินว่าจะต้องนี่ต้องนั่นใช่ไหมเพราะว่าการตัดสินใจว่าต้องนี่ต้องนั่น ก็เป็นนิสัยด้านลบอย่างหนึ่งของคนเรา ใช่ไหมคนเราไม่จำเป็นจะต้องสรุปว่าฉันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้หรอก ก็ยืดหยุ่นตามสถานการณ์ จริงไหม นะอ่าถ้ายืดหยุ่นตามสถานการณ์ก็จะ มีความสุข แล้วก็ปล่อยได้วางเป็น นะเพราะฉะนั้นคุณถามตัวเองว่าคุณมีแฟนมากี่คนแล้ว แล้วทุกคนที่เลิกคล้ายๆอย่างนี้หรือไม่ ถ้าคล้ายๆอย่างนี้ก็แปลว่าก็ ก็เป็นไปได้ที่มาจากนิสัยฉัน อ่านะ มีคำถามไหมครับเชิญ ถามเลยไหม
ถามประมาณไหนคะว่า
อยากอ่าอยากรู้อะไรสงสัยอะไรเชิญถามได้ฮะเรียกคุณพิมพ์เฉยๆได้นะ
ได้ค่ะ
โอเคอ่ะเชิญเชิญ
คำถามว่า
อืมอะไรก็ได้อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ในโลกนี้ ที่คิดว่า อยากจะถาม
เราจะรู้ได้ไงว่าว่า
ถ้าผมรู้ผมจะตอบ
ว่าคนเนี้ยคือคนที่ใช่สำหรับเราหรือเปล่าอะค่ะ
อ่ะเราจะรู้ได้ไงว่าคนที่ใช่สำหรับเราหรือเปล่า คุณคบกันมากี่เดือนกี่ปี
สี่เดือน
คบกันสี่เดือนเองทำไมแต่ปักใจที่สุดเลยคนนี้ อ๋อเหรอ อย่างนั้นเลยเหรอ อ่า ก็เป็นไปได้ในโอกาสต่อไปก็อาจจะสะกดจิต ระลึกชาติหรือหาคู่แท้ก็ได้นะ อ่าเมื่อคุณเมื่อคืนพร้อมกว่านี้ นะแต่ตอนนี้มาเปลี่ยนนิสัยกันดีกว่าเพราะที่คุณติ๊กมามันก็ เป็นเยอะเกินไปสำหรับคนที่จะ มีชีวิตอย่างมีความสุขได้ นะ เพราะว่าถ้า คนนี้จะได้เป็นแฟนกันต่อหรือไม่ นะ คุณลองถามตัวเองสิอยู่ด้วยกันมันก็ต้องทะเลาะกันทุกวันนะถ้าเราไม่เปลี่ยนตัวเอง
ค่ะ
ถูกไหมหรือถ้าเปลี่ยนคนใหม่เดี๋ยวมันก็ต้องเลิกกันดิ เพราะฉะนั้นเรา เปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่ มีเสน่ห์ ใครมาอยู่ใกล้ก็มีความสุข ดีกว่าถึงตอนนั้นเนี่ยโอ้ย คุณก็จะเลือกเอาได้เยอะแยะไปหมดเลย
อืม
โดยไม่จำเป็นจะต้องไป ตั้งคำถามว่าเอ๊ะใครคือคู่แท้ฉันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะแน่นอนมาถ้ามาสองคนก็มีโอกาสเลือกหนึ่งในสอง ถ้ามาสิบคนก็มีโอกาสเลือกหนึ่งในสิบเราก็จะได้ตัวเลือกที่ดีที่สุดมากขึ้นเรื่อยๆ ถูกไหม
อืม แต่ในความคิดคือไม่ไม่ได้ต้องการที่ที่จะ เลือกใคร มากกว่านี้แล้วอะค่ะ คือคือที่คิดว่า
อืมคุณอายุเท่าไหร่ คุณอายุสามสามใช่ไหมก็คุณติดต่อเขาอยู่สองเดือนเขาไม่มาแล้วอ่ะ
อืม
ถ้าถามผมเนี่ยนะ ในฐานะผู้ชายเนี่ยนะ โอกาสน้อยแล้ว
อืม
อืม เออถ้าในฐานะผู้ชายนะโอกาสน้อยแล้วสงสัยเขาคงจะไปเจอสาวใหม่แล้วล่ะ แล้วอีกอย่างเขาก็ถ้าบังเอิญคุณไปวีนเขา ไม่รู้แค่ไหน ใช่ไหมเขาก็อาจจะขยับ
อืม
คนเราจู่ๆคุณจะมาบอกว่าฉันเปลี่ยนแล้วนะ ใครจะเชื่อ
ค่ะ
จริงไหม ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะ คุณไม่จำเป็นต้องปล่อยเข้าไปก็ได้แต่วันนี้คุณควรจะอยู่เฉยๆแล้วเปลี่ยนตัวเอง ใช่ไหมสักวันหนึ่งถ้าเป็นคู่แท้จริง เขาจะกลับมา ใช่ไหมหรือสักวันหนึ่งเมื่อคุณเปลี่ยนตัวเองได้จริง ใช่ไหมอ่าบางคนที่ผมเคยเจอคล้ายๆคุณเนี่ยโอ้ย โทรจิกผู้ชายทุกห้านาทีเงี้ย ใช่ไหม ถ้าคุณโทรไปเขาก็ไม่รับสายคุณ
ค่ะ
ใช่ไหม อ่าคุณนั่นน่ะคุณทิ้งช่วงไปเลย กี่เดือนก็ไม่รู้เพราะผมจะทำให้คุณ อ่าปล่อยได้วางเป็นใจร่มๆนิ่งๆนะอ่าอยู่ด้วยตัวเองได้อยู่คนเดียวได้ ถึงวันนั้นวันหนึ่งเมื่อคุณคิดว่าคุณพร้อมแล้วคุณก็ลองติดต่อเข้าไปใหม่ไม่จิก นะก็บอกว่าเออ เป็นเพื่อนกันก็ได้ อะไรเงี้ยใช่ไหมฉันเปลี่ยนเป็นคนใหม่จริงๆแล้วนะ อะไรเงี้ยใช่ไหมเออถึงตรงนั้นเขาก็อาจจะเริ่มสบายใจว่าอ่าไหนไหนลอง ลองคุยกันใหม่ซิอะไรเงี้ยอ่าแล้วถ้าวันนั้นเขาเห็นคนเปลี่ยนจริง เดี๋ยวเขาก็กลับมา แต่ถ้าคุณยังไม่เปลี่ยน ถึงกลับมาก็ไม่มีประโยชน์อะไรเดี๋ยวก็ไปอีก หรือไม่ก็ต้องมา ทะเลาะกัน อ่ามันก็ไม่มีความสุขทั้งคู่นะ